ชมคะพรรคสีชมพูนะคะพรรคชาติไทยพัฒนานะคะที่พี่ๆสามบกของเราเคยมีโอกาสไปสัมภาษณ์แบบ Exclusive นะคะแล้วก็ต้องบอกว่าคุณวราวุฒิศิลปอาชาเนี่ยหัวหน้าพรรคนะคะก็ทำเรื่อง green ทำเรื่อง sustain เยอะนะคะพี่ๆเขายังแซวบอกว่าเอาเป็น Mister Green หรือเปล่าคุณวราวุฒิบอกว่าไม่ใช่ผม Mister Pink
ต้องสีชมพู
เพราะพรรคผมสีชมพูนะคะต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ก็มีการเปิดตัวนะคะตำแหน่งใหม่ๆเพิ่มเติมอีกแล้วนะคะคือก่อนหน้านี้มีการเปิดตัวทีมเศรษฐกิจนะคะของพรรคชาติไทยพัฒนาไปแล้วหลายคนก็ว้าวนะ key man คนสำคัญนะคะได้คุณชาติชายพยุหนาวีชัยพี่บูคนนี้เก่งเลยเคยอยู่เคแบงก์แล้วก็มาเป็นผอ.ออมสินใช่ไหมคะตอนนี้มาอยู่ทีมเศรษฐกิจของพรรคชาติไทยพัฒนาเมื่อวานนี้ได้รับหมวกอีกหนึ่งใบนะคะสำหรับดรชาติชายพยุหนาวีชัยค่ะเป็นกรรมการนโยบายและยุทธศาสตร์ของพรรคชาติไทยพัฒนานะคะในขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ทางพรรคก็ประกาศด้วยบอกว่ามีจังหวัดที่สามารถส่งตัวผู้สมัครได้ ยี่สิบแปด จังหวัดใน ยี่สิบแปด จังหวัดนี้สามารถส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งได้ประมาณ หนึ่งร้อย คนนะคะแต่จะส่งได้เท่าไหร่คณะกรรมการสรรหาผู้สมัครรับเลือกตั้งเดี๋ยวเขาจะพิจารณาอีกทีหนึ่งและเมื่อวานนี้ก็มีการเลือกตั้งกรรมการบริหารพรรคเพิ่มเติมด้วยในตำแหน่งรองหัวหน้าพรรคสามคนนะคะสามคนมีรายชื่อก็คือมีคุณชาติชายพยุหนาวีชัยมีศาสตราจารย์ดรกนกวงศ์ตระหง่านแล้วก็มีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสันติกีรนันท์ด้วยนะคะ
ครับนี่ฮะก็แน่นอนนะครับทางด้านของดรชาติชาย สมัยอยู่ออมสินก็สีชมพู ตอนนี้มาอยู่กับชาติไทยพัฒนาตัวเองก็ชื่อชาติชายด้วยก็สีชมพูอีกอ่ะเดี๋ยวลองดูครับว่าประสานพลังแล้วจะช่วยให้การเดินหน้านะครับว้าวไทยแลนด์ของชาติไทยพัฒนานะครับไปได้ไกลแค่ไหน เพราะว่าเดี๋ยว ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้เขาก็จะ on tour เดินสายภาคอีสานด้วย มีปราศัยทั้งที่กาฬสินธุ์ที่ร้อยเอ็ดที่ยโสธรก็รอติดตามกันได้ เพราะรอบนี้ไม่ได้มาแค่โหลเดียวแล้ว ชาติไทยพัฒนาตั้งเป้า สอง โหล up เดี๋ยวรอดูว่าสุดท้ายแล้วนะครับจะทำได้สำเร็จตามที่ว้าวหรือเปล่า
ค่ะ อ้าว แปดโมงสามสิบสามนาทีพักกันก่อนครู่เดียวช่วงหน้า